ขายไม่เก่งแล้วจะทำ Amway ได้ไหม โอ้ยตอแหลมาก เอาจริงๆนะในความคิดเห็นส่วนตัวฉันนะ คือทำได้ เพราะว่าแกไม่รู้หรอกจริงๆแล้วว่าฉันไม่ชอบการขายเลย อันนี้สาบานมันจะมีคนที่แบบว่าแนะนำ คนที่สอนธุรกิจฉันอยู่ใช่ปะคือฉันไม่ได้ perfect นะฉันบอกว่ามีหลายอย่างที่จะต้องแก้ไม่งั้นฉันก็คงสำเร็จเป็นอภิมหา diamond อะไรเวอร์ๆแล้วแหละ get ปะแต่ว่าคือส่วนตัวฉันเป็นคนที่ขายไม่เก่งจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยชอบงานขายแต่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 ฉันมียอดซื้อซ้ำเนี่ยที่มั่นใจก็ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่ขายไม่เก่งโอเคป่ะเพราะว่า เออสินค้า Amway จริงๆแล้วว่า แกไม่ต้องโฟกัสที่การขายสักทีเดียวก็ได้แต่ถ้าแกชอบขายมันไม่ได้ผิดนะโอเคป่ะแต่สำคัญสุดสำหรับฉันคือเราต้องใช้สินค้าให้ประทับใจก่อนจนไม่ จนไม่อายที่จะบอกกับเพื่อนๆว่ากินของ Amway get ปะสมมติว่าแกใช้แล้วอะแล้วแกยังรู้สึกว่าถ้าพูดไปว่าเป็นของ Amway แล้วแกอายอะแปลว่าแกอินไม่มากพอ จริงๆมันเหมือน มันเหมือนแบบเหมือนแกลองคิดดูนะแกกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งอร่อยมากเออแล้วเพื่อนถามแบบแล้วแกอยากไปบอกต่อเพื่อนไหมเออแล้วเพื่อนถามอะไรอย่างเงี้ยแกจะแบบ เออมึงแบบร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรวะที่มึงโพสต์วันก่อนน่ะน่ากินแต่แกจะมากลัวเพื่อนปะวะคือมันอร่อยอ่ะเออแกจะมากลัวเพื่อนเสียเงินกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่แกกินแล้วอร่อยปะ แกไม่นะแกบอกหืมร้านมึงต้องไปกินร้านนี้อร่อยมากที่แกไม่ได้อะไรจากมันเลยเข้าใจปะคือถ้าแกใช้สินค้าแล้วมันเห็นผลแบบจริงๆอ่ะ คือแล้วจนแกแบบสมมติเพื่อนถามว่ามึงไปทำอะไรมาทำไมหน้ามึงดีขึ้นวะอะไรเงี้ยแล้วแกกล้าบอกเลยว่ากูใช้ครีม Amway กูเอ่ออุ้ยมึงไปทำอะไรมาผอมลงวะอ๋อกูกินของ Amway แปลว่าความจริงอ่ะมันผ่านแล้วนะเว้ย ใช้สินค้าให้มีคนทักอ่ะแล้วท้ายสุดแล้วมันจะมีคนกินกับเราจริงๆเออ เออซึ่ง ความจริงฉันเวลาฉันทำธุรกิจ Amway ฉันก็ทำอยู่สอง part เนาะเออคือฉันอ่ะจะเน้นแต่ว่า base หลักนะฉันจะเน้นสอนคนให้เขาทำธุรกิจเป็นมากกว่าเออแล้วก็มี part ของการขายด้วยเออแต่ว่าฉันไม่ได้เป็นคนที่ขายเก่งนะแต่ถ้าสมมุติว่าแบบฉันไม่ขายไม่ได้ชอบงานขายอ่ะเออขายไม่เก่งฉันยังทำได้ฉันมั่นใจว่า ทุกคนก็ทำได้เออมันมีวิธีการสอนอยู่รายละเอียดค่อนข้างเยอะถ้าพูดไปอาจจะ งงไหมตอนนี้งง ถ้างงไม่เป็นไรงงต่อไปเดี๋ยวเข้าใจเองนี่ไงขนาดพูดงงแล้วก็ยังทำเอเวได้เลย